สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะมาแล้ว เช่นเคยจ้ะ หาเลาะกินจ้ะมื้อนี้ เนื่องในวันเกิดป๋าเนาะพี่น้องเนาะ คุณพ่อชาญ ก็เลยสิพาป๋าชาญไปกินหมูกระทะจ้ะพี่น้อง ร้านนี้เลยร้านน้ำฝนพี่น้อง บุฟเฟ่ต์หัวละสองร้อยสามสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้ำคูจ้ะ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองจ้ะ เบิ่งบรรยากาศในร้านพี่น้อง โอ้ย เพลงก็ม่วนบรรยากาศก็ดี นั่งชิลพี่น้องเอ้ย แต่งร้านได้ดีคัก เอ้ย ฉันก็จัดไปเลยจ้า น้องๆ พี่ๆ ว่าว่า สั่งเบียร์อันดับแรกจ้า ไปบาดนี้พี่น้องสิพาไปเบิ่งเมนูมีหยังแหน่ บักหอยมีเบิด ของทะเลหอยเชลล์พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะหอยแมลงภู่มีเบิด ปลาดอลลี่ บักหอยแครง โอ้ย มีซุแนวพี่น้อง นี่บักหอยหวานสิ่งที่ฉันมักนะคะ นี่บักหอยอิหยังบุบ่รู้จักชื่อ โอ้ย เพียบพร้อม หมูหมัก สามชั้นคอสไลด์น้ำผึ้งมีครบพี่น้อง พริกทอกพริกไทย เอ้ย จัดไปเลย เบิ่งแหน่พู้นน่ะ เต็มมูลูเลยพี่น้อง ทางนี้ก็มีไข่มีมาม่า ผู้ใดมักผักเพื่อสุขภาพเด้อพี่น้อง หม้องนี้เลย ยาวไปเลยพู้นน่ะ ป๊าด เห็ดเหิดก็มีพี่น้อง โซนนี้โซนสำหรับแก้คาวพี่น้อง นี่ของหวานเพียบเลย หมากไม้เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคักหวาน บักส้มก็หวานแรงพี่น้อง บาดนี้หม้องนี้เป็นน้ำจิ้มพี่น้อง เออ นี่น้ำจิ้มมีสองรส รสหวานกับรสอันอิหยังน่ะ เขาเอิ้นซีฟู้ดพี่น้อง <laughs> ซีฟู้ดแซ่บแซ่บพี่น้องนี่ เขียวๆนี่ซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ ไปจ้า ไปพี่น้อง ไปนั่งโต๊ะเฮาบาดนี้ หยิบของมาใส่ เอ้ย อันดับแรกนะคะ ฉันก็ย่างกุ้งไปเลยจ้า เต็มหม้อมูลูเลยจ้า เตานี่เนาะพี่น้องเนาะ เก้าสิบเก้าบาท เฮาสั่งมาเสริมพี่น้องจ๋า จากนั้นฉันก็ปิ้งบักหอยจ้ะพี่น้อง นี่เอาใส่เบิดซุแนวซุอย่างเลย อยากกินหยังใส่ลงไปเลยจ้า แซ่บคักแซ่บแน่ เบิ่งโรงสีใหญ่ ป๊าป๋าจัดเต็มเลยนี่ย่างกุ้งแล้วแล้ว เลาก็หยำ โอ้ย พี่น้อง เลาว่า โอ๊ย หยำบ่ได้เลาว่าแข้วแข้วผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ
โรงสีกำลังทำงาน
ป๋าอายุหกสิบสองปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พาเลามากินหมูกระทะมื้อนี้ วันเกิดจ้า สมใจเลาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เงยคอจักเที่ยพู้นน่ะ เอ้ย ของโปรดเลาคือกุ้งนะจ๊ะ อื้อ เต็มหม้อมูลูเลยพี่น้อง มาจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง
อาเฮีย โชว์หน่อยครับ
เฮียบาดนี้เฮียเด้บาดนี้ เอ้ย อ้าวยกที่
นี
ขาดบ่ได้เล่ยของเพิ่นนี่น้ำซ่า เอ้ย อะ
เอ
จวดๆพี่น้องจวดๆมาตามมาจ้า
Happy birthday ป๋าชา นี่ Happy birthday ป๋าชาค่ะวันนี้พามากินบาร์บีคิวป๋าโนนก็มาครับลูกไส้ไง นี่
ตามมาเด้อจ้าพี่น้อง ร้านน้ำฝนจ้า บุฟเฟ่ต์ผู้ละสองร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ มื้อนี้ลาไปก่อนพี่น้อง ฝากกดติดตามเพจอุ๋งอิ๋งพาเลาะแหน่เด้อจ้า ช่อง YouTube นำเด้อพี่น้องเด้อ YouTube อุ๋งอิ๋งพาเลาะจ้า